สวัสดีค่ะมาดูไพ่รายวันกันนะคะมาดูดวงรายวันค่ะไพ่ส่วนรวมนะคะดูรายวันดูเป็นดวงส่วนรวมขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ความดีความชอบความสำเร็จสิ่งที่คุณ มีจะมีให้ว่าใครทำไว้แบบไหนนะคะอันเนี้ยวันอาทิตย์เนี่ย อ้าวคุณจะได้คุณคิดอยากเดินทางคุณจะได้เดินทางคุณจะได้รับข่าวดีๆนะคุณอยากเดินทางไกลคุณได้เดินทางไกลคุณจะมีความสำเร็จให้ในการต่อสู้ คุณคิดคุณหวังคุณอยากได้อะไรคุณจะได้นะวันนี้วันดีของคุณเลยนะวันนี้วันดีของคุณเลยเนี่ยการเงินนะการเงินเก้าเหรียญเนี่ยเป็นแบบว่าเทพีแห่งเก้าเหรียญหรือว่า คุณ ราชินีเก้าเหรียญหรือตามแต่ผู้หญิงที่มีเก้าเหรียญผู้หญิงแสดงถึงความสุขเก้าเหรียญเนี่ยมีความรักและเก้าเหรียญเนี่ยจะเป็นเก้าเหรียญเรื่องการเงินหรือเก้าเหรียญแห่งความรักนะเนี่ย บุญเก่ากุศลเก่าจะมาเปิดให้จะเปิดบุญเปิดกุศลทำดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาคนทำไม่ดีเวรกรรมเก่าๆก็จะตามมามันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลไพ่นี้ไพ่ส่วนรวมนะคะ วันนี้ถ้าจะดูดีๆถ้าจะทายทางที่ดีบุญกุศลจะพานำสิ่งดีๆนำโชคนำลาภนำความสำเร็จจะกำลังจะเดินทางมาให้การเงินจะเดินเข้าแต่บุญบางทีบางคนนะเคยทำบุญทำกรรมทำเวรไม่ได้มีความดีเข้ามาไม่ได้มีความดีเข้ามามีแต่ทำกรรมทำเวรไว้แต่อดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็จะผุดขึ้นมานะความสำเร็จก็จะไม่มีให้นะจะมีแต่ว่าความวุ่นวายนะแข่งขันชิงดีชิงเด่นนะคะจะมีเรื่องทำงานก็จะมีแข่งขันทำดีชิงดีชิงเด่น การเงินที่ว่าจะได้ดีว่าจะความรักเนี่ยมันมีเงินสีชมพูเนี่ยการเงินที่จะได้ดีมันก็จะเปรียบมาอีกแบบนึงเหมือนเพราะเงินถึงได้มีความรักความรักของคุณอยู่ที่การที่คุณมีเงินนะถ้าคุณเนี่ยบุญกุศลเก่าบุญกุศลเก่าที่ทำมามีแต่ความดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาด้วยโชคด้วยลาภด้วยเงินด้วยทองความจะมีคนมาอุปถัมภ์นะจะมีข่าวจากทางไกลนะคะวันนี้เพราะว่าถ้าจะดูแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะทายเนี่ยทายเป็นตัวรวมทายเป็นความรู้สึกของตัวเองคนเราจะต้องรู้ด้วยตัวเองว่าทำอะไรไว้แต่ที่จะรู้ด้วยตัวเองก็ให้รู้ว่า ทำไมเราทำอะไรถึงไม่สำเร็จทำไมเราทำอะไรถึงมีอุปสรรคคุณจะรู้ด้วยตัวเองนั่นเท่ากับคุณมีอดีตชาติมาที่คุณไม่รู้คุณทำเวรทำกรรมคุณก็ต้องทำบุญนะล้างเวรล้างกรรมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแก้ไปเพราะว่าวันนี้ไพ่ขึ้นมาแบบดีเลยนะดีเลยนะจะได้มีโชคลาภแบบฟุกๆจะมีอะไรแต่มันจะขึ้นอยู่ดีหรือร้ายมันจะกลับไปเลยนะคำทำนายจะกลับเป็นหน้ามือเป็นหลังมือนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าเผื่อนั่นต้องให้พิจารณาด้วยตัวเองแต่ความรักเนี่ยดีแต่ความรักต้องมีเงินปนเปื้อนนะคะวันนี้ถ้าสรุปเอาสิ่งดีๆวันนี้วันดีมากๆค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ จะได้รับ จะได้รับข่าวดีนะ คุณจะมีข่าวดีจากทางไกลคุณคิดจะเดินทางไกลคุณจะมีข่าวดีจากทางไกลมาหาคุณนะคะแต่ว่าเนี่ยในสามดาบเนี่ยคุณก็มีความสุขในชีวิตไม่มีนะความสุขในชีวิตมีแต่ความทุกข์ความร้อนมีแต่พลังงานที่แบบว่า คิดมาก สับสนบางทีก็ยอมบางคนก็ยอมจำนนบางคนก็สับสนเหมือนโดนแทงโดนแทงโดนหักหลังอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ยอมจำนนสิ่งที่มีแต่เรื่องแต่ราวหรือมีปัญหาอะไรเข้ามาชีวิตเนี่ยเป็นพลังงานเนี่ยเราสู้ไม่ไหวเจ้ากรรมนายเวรแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยมาหาคุณเนี่ยนะคุณจะมีข่าวดีจะมีข่าวดีถือธงมีความสำเร็จมาให้นะแต่ในตัวคุณนะเป็นคนที่เจ็บป่วยก็อดกระแอดนะเป็นคนถึงจะมีพลังงานดีๆข่าวดีโชคลาภดีๆคนเกิดวันจันทร์นะคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแต่คนรักใคร่เป็นคนที่มีเสน่ห์การเงินมีให้แต่ความสุขไม่มีนะคุณจะไม่มีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินจะไม่หาความสุขไม่ได้นะคะเหมือนว่ามีทุกข์ทางใจการเงินไม่ขัดสนเรื่องดีๆมีเข้าให้คนที่เห็นน่ะมีแต่เรื่องดีๆมีเรื่องดีๆให้เข้ามานะคะ แล้ว ถ้าจะเป็นคนถ้าแต่ถึงยังไงเนี่ยพลังงานตัวนี้คือเป็นพลังงานแห่งการเจ็บป่วยเจ้ากรรมนายเวรคุณมีสิ่งดีๆเข้ามาคุณไปตักบาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคุณก็จะสุขกายสบายใจวันนี้ถ้าจะถามวันนี้จะทำอะไรก็ได้แต่ตัวไม่สบายใจตัวไม่สบายไม่สบายใจไม่สบายอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะแต่เรื่องส่วนรวมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะการเงินการงานความสำเร็จข่าวดีเรื่องดีๆเข้ามานะคะวันนี้วันดีค่ะ ต่อไปของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ความเข้มแข็งนะ ความเข้มแข็งความซื่อตรงความมีอำนาจสิ่งที่เนี่ยประจำตัวของคุณจะมีเทพประจำสิ่งที่มีให้อำนาจดวงชะตาเหมือนเป็นดวงชะตาแห่งคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีอำนาจซื่อตรงมาดีก็ดีนะเรื่องการเงินนะสี่เหรียญคุณมีเงินใช้คุณไม่ขัดไม่สนไม่ลำบากคุณเป็นมีเทพประจำตัวเนี่ยหมายถึงอะไรสิ่งแวดล้อมของคุณเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆคนที่ซื่อตรงเข้มแข็งแต่ถึงยังไงคุณมีพลังงานติดตามตัวคุณนะ มีพลังงานติดตามตัวคุณเก้าดาบเนี่ยถึงจะเป็นไม่ใช่เจ็บไข้แต่ก็ไม่ถึงเข้าไม่ถึงกับชีวิตมันก็จะผ่านพ้นคุณไปได้เนี่ยแหละแต่มันเป็นเก้าดาบนี้ไม่ใช่คนมาแทงคุณตรงๆนะเป็นพลังงานแห่งเหมือน กรรมมีกรรมที่ทำไว้คอยทิ่มแทงจิตใจมีคนคอยแทงข้างหลังเราซื่อตรงกับเขาเขาไม่คุณจะคบกับใครไม่มีใครที่จะซื่อตรงกับคุณนะเป็นคนที่จะโดนหักหลังตลอดเนี่ยตอนนี้มีพลังงานตัวเองดีมีเงินมีทองมีอำนาจมีวาสนาแต่ลับหลังเนี่ยคนชอบแทงข้างหลังมีพลังงานแห่งคนแทงข้างหลังของคุณนะคะคนเกิดวันอังคารชะตาอาภัพตรงนี้ทำคุณคนไม่ขึ้นโดนแทงข้างหลังนะคะแต่คุณก็ไม่ต้องกลัวพลังงานของคุณที่เข้มแข็งปกป้องคุ้มครองการเงินมีเหลือเก็บเหลือกินมีพอใช้ถึงจะไม่เหลือเก็บแต่คุณก็มีเงินของคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปหยิบไปยืมใครนะคะสี่เหรียญนี่เป็นเงินดีค่ะ วันนี้สรุปและเป็นวันดีของคุณนะคะมีแต่พลังงานไม่งั้นก็เจ็บป่วยเครียดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนโดนแทงข้างหลังนะคะของคนเกิดวันอังคารนะคะ ของคนเกิดวันพุธนะคะ มีความสุขดีความสำเร็จมีให้นะในครอบครัวหรือเรื่องความรักคนเกิดวันพุธนะ การงานมีความสำเร็จให้ความมุ่งมั่นนะการงานธุรกิจอะไรวันนี้มีความสำเร็จให้ความมุ่งมั่นนะเลยครอบครัวเลยสังคมนะอยู่ดีมีความสำเร็จการเงินมองไม่เห็นแต่มีความสำเร็จเรื่องการงานความสุขมีให้ความสุขในครอบครัวเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะวันนี้ก็ถ้าจะถามว่าดีไหมก็คือวันดีของคนเกิดวันพุธอะไม่มีพลังงานอะไรมารบกวนนะคะมีสิ่งดีๆมาให้คือสิ่งที่ จะได้ความสุขนะจะทำความมาสำเร็จจะไม่ว่าจะทำงานจะคิดเรื่องอะไรที่สิ่งที่ปริมาณที่คุณทำได้พอทำได้สี่คทาเนี่ย หมายถึงมีความสำเร็จการงานที่คุณมุ่งมั่นคุณเดินทางมีความสำเร็จความรักในครอบครัวความรักในหมู่เพื่อนฝูงการทำงานดีมีสังคมที่ดีวันนี้มีความสำเร็จให้แต่การเงินโชคลาภมองไม่เห็นยังไม่เปิดมาให้เห็นแต่มีความดีสิ่งที่ดีๆนะ คือมีความเข้มแข็งมุ่งมั่นความสุขนะมีความสุขความสำเร็จเลยหมู่เพื่อนฝูงแต่ยังไม่มีความอุดมสมบูรณ์หรือโชคลาภมาให้วันนี้แต่ถึงยังไงก็เป็นวันดีของคนเกิดวันพุธนะพลังไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียน เหมือนคุณทำดีๆคุณมุ่งมั่นสิ่งที่ดีๆคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะของคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้ดีค่ะดีสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ มีสิ่งที่คุณมุ่งมั่นต้องการจะทำอะไรไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรมันมีอุปสรรคนะแต่คุณก็ มุ่งมั่นฝันจะได้ความสำเร็จสิ่งนี้มาเหมือนคุณอยากจะไปหางานก็มีปัญหามีอุปสรรคคุณจะหาเงินหรือหาความสำเร็จจะไปทำจะไปซื้อที่ซื้อทางเนื้ออะไรแล้วแต่สิ่งที่คุณมุ่งมั่นจะไปเนี่ยมันไม่มีความสำเร็จให้คุณนะคะของคนเกิดวันพฤหัสนะคะแต่ว่าคุณจะมีข่าวดีๆนะข่าวดีๆจากคนทางไกลจะมีการเดินทางไกลหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ข่าวจากทางแดนไกลจะมีส่งข่าวมาหาคุณนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นเนี่ยเริ่มต้นฝัดจะได้มามันลำบากลำบนเหลือเกินแต่คุณก็คว้าชัยชนะมาได้นะคะ คุณเป็นถ้าเป็นจะเป็นหญิงชายใดแล้วแต่คนเกิดวันพฤหัส พลังงานแห่งสิ่งดีๆนี่สูงเหมือนชะตาชีวิตพลังงานที่ให้ชะตาชีวิตถึงคุณจะลำบากยังไงคุณก็มีสิ่งดีๆเข้ามาคุณเหมือนว่าเนี่ยชะตาของคนสุขสบายคนรวยคนมีฐานะดีนอกจากคนที่ว่า คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาบารมีแห่งสิ่งดีๆของกำเนิดน่ะมีสิ่งดีๆเข้ามาถึงยังไงคุณก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พอคุณจะลำบากลำบนคุณจะทำตัวยังไงแต่คุณก็จะมีคนอุปถัมภ์มีให้สบายนั่งสบายเพราะดวงนี้เป็นดวงของเศรษฐีนะคะเศรษฐีนี่ยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งเด่นนะคะ บางทีเนี่ย แล้วมันอยู่ที่การคุณจะทำยังไงทั้งชีวิตชะตาชีวิตคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะคนเกิดวันพฤหัสอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่จะรวยถึงคราวจะตกมันก็ตกได้ไม่นานจะมีคนอุปถัมภ์ มีคู่มีคนรักมีคนมีเสน่ห์ให้อุปถัมภ์แล้วบางคนก็เหมือนว่ามีฐานะอยู่ดีแล้วถึงไงคุณก็ไม่มีความลำบากมาให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะคุณเป็นคนชอบสันโดษนะ สันโดษไปไหนทำอะไรชอบทำคนเดียวไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบมีสังคมนะแต่ว่าในพื้นฐานดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสใช่จะลำบากยากจนไงมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณเหมือนมีพลังงานที่ดีๆมาคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะสำหรับชีวิตปัจจุบันเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเรื่องงานเนี่ยที่มันมีปัญหา งานที่แข่งขันต่อสู้แต่คุณมีเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวถือธงมาให้คุณเนี่ยเหมือนมีข่าวเรื่องงานคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เจ้าชายถือหนึ่งคทาเจ้าชายแห่งความสำเร็จนะคุณการงานคุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณทำนะไม่แต่ว่าไม่ว่าคุณจะ อะไรแล้วแต่มันหนึ่งอย่างนะที่คุณทำนะคุณมีความสำเร็จให้เนี่ยสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปะเจ็ดไม้เท้าชีวิตคุณมีแต่การต่อสู้แต่เจ้าชายนะเจ้าชายคนนี้นะรวยเนี่ย มีดอกไม้อยู่บนหัวเนี่ยเหมือนกษัตริย์เจ้าชายเนี่ย มีสิ่งที่แบบว่าอยู่บนหัวการเงินก็มีให้เนี่ยเห็นไหมใส่เสื้อก็มีเหรียญมีการเงินมีเหรียญให้คุณนะถึงไงก็มีความสำเร็จถึงความเนี่ยสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยนะมันเจ็ดคทามีการเหมือนว่าบางคนก็มาหารกำลังคุณจะทำเนี่ยจะได้เต็มร้อยก็ไม่เต็มร้อยได้แค่ 70% แต่คุณก็ได้คุณก็มีความสำเร็จเนี่ย ตัวเนี้ยพลังงานเนี้ยมาอยู่ในตัวคุณชะตาราศีของคุณเพราะว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องเหนื่อยต้องใช้กำลังของคุณนะ มาช่วยความสำเร็จมีให้เจ้าชายโออาแต่งตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยดีๆอย่างเงี้ยก็มีมาให้นะคือความสำเร็จให้เจ็ดคทาเจ็ดคทาชิงดีชิงเด่นต่อสู้นะคะคือการต่อสู้ความสุขมีให้คุณนะคนเกิดวัน ศุกร์นะคะ เก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์เลยครอบครัวอุดมสมบูรณ์เลยคู่ครองอยู่ด้วยกันอยู่ดีมีสุขความอุดมสมบูรณ์มีล้นคุณอยู่บ้านที่เจ้าที่แรงนะคนเกิดวันศุกร์คุณต้องถวายน้ำถวายท่ามันจะได้ล้นผลไม้จะได้ร่วงมาหาคุณนะคะคุณมีคู่ก็มีคู่อย่างมีความสุขมีครอบครัวก็ครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นนะคะหรือว่าคุณจะโดดเดี่ยวคุณโดดเดี่ยวคุณก็มีความสุขเหมือนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณเนี่ยผลไม้คุณมีเต็มเลยแต่คุณจะทำยังไงให้ผลไม้คุณร่วงให้คุณอุดมสมบูรณ์เก้าถ้วยนี่คุณไม่อดไม่อยากคุณไม่ใช่คนยากจนคุณถึงยังไงคุณก็จะต้องมีกินไม่มีขัดสนนะคะคนเกิดวันศุกร์น่ะ จะลำบากก็ไม่ลำบากแต่มันอยู่ที่โอกาสคุณจะแย่งจะชิงจะต่อสู้ไหมนะคะวันนี้วันดีของคุณคนเกิดวันศุกร์นะมีความสุขมีให้ถึงจะไม่มีตัวเงินตัวทองเพราะฉะนั้นขอบอกว่า คุณไหว้ไปเถอะเจ้าที่น่ะคุณไหว้ไปเถอะ สิ่งดีๆความสุขความร่ำรวยข้างบนคือโชคลาภนะผลไม้อยู่บนหัวเนี่ยคือโชคลาภถ้าวันไหนวันดีคืนดีเขาปล่อยร่วงมาเป็นพวงล่ะคุณก็จะมีเหมือนการเงินการทองคุณก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ไปอยู่ที่ใครแจ๋วเลยเนี่ย ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ จะผุดขึ้นมาสิ่งดีๆนะรักใหม่สิ่งที่ดีๆหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอดีตทำอะไรไว้รักเก่าจะโผล่ขึ้นมาจะได้รู้จักคนเก่าจะได้เจอคนเก่าหรือว่าความชั่วความเลวแต่อดีตชาติความชั่วความไม่ดีแต่อดีตชาติก็จะเปิดสิ่งอะไรก็จะเปิดมาวันนี้ก็คือพลังงานถ้าความดีก็จะมีบุญมีกุศลเปิดขึ้นมาให้คุณเห็นถ้าสิ่งไม่ดีก็จะเปิดขึ้นมาในวันนี้ให้คุณนะคุณต้องป้องกันไพ่นี้ดูแค่วันเดียวนะคะเจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยก็คือมันมีพลังงานที่สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะ ในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยชะตาคุณเนี่ยมันแทงจิตแทงใจแทงชีวิตโดนหักหลังโดนทำร้ายหรือว่าอะไรเนี่ยมันคือว่าสิ่งที่คุณทำในแม้แต่คุณทำในปัจจุบันคุณทำดีต่อใครล่ะคุณทำชั่วต่อใครการทำกับคนอื่นไม่มีความหมายเท่ากับทำกับพ่อกับแม่นะคุณทำดีกับพ่อกับแม่บุญดีก็จะเปิดขึ้นมานะคะแต่อันเนี้ยไม่รู้แต่อดีตชาติหรือว่าแต่ ครั้งเก่าครั้งไหนเพราะพลังงานนี้เขาขุดคุยขึ้นมานะคะขุดคุยเจ็ดดาบขึ้นมาคุณยอมจำนนคุณยอมแพ้คล้ายๆว่าเบื่อแล้วนะมันอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดทว่าเบื่อแล้วนะแต่คุณก็ต้องเหมือนรับไม่ได้ฆ่าให้คุณตายหรืออะไรมันจะมาจากการเจ็บป่วยนะการเจ็บป่วยถ้าไม่เจ็บป่วยคุณก็เหมือนว่าของหายโดนเบียดเบียนหรือโดนหักหลังโดนยืมไปก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วความสุขของคุณมีให้เจ้าชายคุณเวลาคุณมีความทุกข์เนี่ย คุณมีความทุกข์นะบางคนก็แบบเหมือนทุกข์ของตัวคุณเองคุณสร้างทุกข์สร้างอะไรด้วยตัวคุณเองเวลาคุณใช้ชีวิตถ้าคุณอยู่ดีมีสุขนะ คุณเนี่ยสามารถ อยู่มีสุขของคุณเองไม่เกี่ยวกับใครไม่แบ่งปันอะไรกับใครนะไม่ขอไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบนี้นะคะบางคนนะเป็นคนแบบนี้แต่บางคนก็แบบว่า สุขแบ่งแต่นี้น้ำเขาไม่ล้นถ้วยไงคือใช้ชีวิตเป็นคนชอบเที่ยวแต่หาความสุขความสำราญด้วยตัวของคุณเองทั้งที่คุณเหน็ดเหนื่อยเจ็บป่วย แต่คุณก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ พลังงานนี้ถ้าคนที่ไหนที่โชคดีคุณมีคุณกำลังเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากอยู่ แต่ตัวไพ่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะเปิดให้คุณนะเหมือนเป็นกรรมเทศก็จะเปิดแห่งความรักมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณมีความดีที่คุณสร้างสมไว้ คุณมีความดีอะไรเนี่ยเขาเปิดขึ้นมา คุณก็จะได้หมดทุกข์หมดโศก จะได้แก้กรรมให้คุณได้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวคุณในการที่ ไม่มีใครจริงใจด้วย หรือว่าทรยศหักหลังมีแต่เจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าเจ็บป่วยนะตามแต่คุณใครจะโดนแบบไหนนะคะ ถึงยังไงลงท้ายด้วยความสุข คุณเป็นเหมือนว่าจะอะไรจะเกิดก็ช่างฉันไม่เป็นคนไม่สนใจเลยมีความสุข มีความสุขใช้ชีวิต เป็นคนชอบเที่ยวชอบเตะอะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ